เรามาตามหาเด็กกันค่ะ หูดูเด็กช่วยทำงาน โอ้โห คุณลูกคะคุณลูกทำอะไรคะ โอ้หนูช่วยทำงานเหรอคะ ฮะ หนูช่วยทำงานเหรอ โอ้ย ฮะ หนูทำอะไรคะ ทำอะไรคะ โอ้ยดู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 ทุกคนดู ดู ดู นางจะชอบมุมนี้มากมาก เผลอไม่ได้ ก็จะแอบมาลื้อของอยู่มุมนี้แหละค่ะเนี่ย ทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไรคะ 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 บอกชี้ บอกชี้กำลังทำอะไรคะ มันกินได้ไหมคะเนี่ย มันเขาไม่ให้กินค่ะ โอ้ยโอ้ย ดูทุกคนดูดูดูโอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย อืมอ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ยอ่ะเลือ เอาเลือค่ะ มุมนี้ค่ะ มุมของนาง ดูผลงานค่ะ อะละอลาน ดูค่ะ ทำอะไรอีกคะ ได้อะไรอีกคะ ขอค่ะ ไหน มาเลยมาเลย มาเลยค่ะ มาเลย ไปเลยปะ โอ้โห พังทลาย ยอดยอดเงินใครหาย ตามหาที่เมลดานะคะ ดู <laughs> ขาสั้นๆนะคะ ดูค่ะ หนูคะ หนูคะ หนูทำอะไรคะ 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 ตอบหน่อยค่ะ หนูทำอะไรคะ <laughs> หนูทำอะไร เดี๋ยวค่ะ คุยกันก่อนค่ะ คุยกันก่อนค่ะ งานยุ่งเหรอคะ งานยุ่งไหมคะ เดี๋ยวคุยกันก่อนค่ะ งานยุ่งเหรอคะ งานยุ่งเหรอคะ แล้วแบบนี้แล้วย่าจะเรียงยังไงนี่ฮะ ฮะ หนูหนูรื้อเอกสารย่าขนาดนี้ย่าจะทำยังไงนี่ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนค่ะ <laughs> ดูทุกคนดู ดูดูดูค่ะ อืมอ่ะ ทุกอย่างที่ขวางหน้า เมลดาจะต้องกินให้หมด <laughs> เมลดาทำอะไรรื้อของทำไม เออ อืม รื้อทำไมคะ